วันนี้นะคะ ป้าจะมาพูดถึงเรื่องของช่องทางการขายแบบ Delivery อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราไม่ได้ใช้ผ่านแอป การจัดส่งเราอาจจะเป็นคนจัดส่งเองนะคะ แต่ว่าเราจะขายผ่านแอปพลิเคชันที่เรารู้จักกันและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลยนะคะ นั่นก็คือ Facebook ค่ะ ทำไมป้าถึงใช้ Facebook เพราะว่าคนไทยนะคะใช้ Facebook มาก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 นะคะ ครั้งนี้เราจะใช้ Facebook ที่เป็นโปรไฟล์ส่วนตัวของเรา ในการโพสต์ขายสินค้านะคะ ซึ่งตอนนี้นะ เราสามารถที่จะโพสต์ที่หน้า Facebook ของเราก็ได้นะ เมื่อไหร่ที่เราโพสต์ระบบของ Facebook ณ ปัจจุบันนี้ก็คือเดือนพฤศจิกายนปี 2563 เขาจะมองว่าเราโพสต์ขายสินค้า ถ้าเรามี keyword สำคัญนะคะ ตอนนี้ป้าก็ยังรู้ไม่หมดนะคะ แต่เท่าที่เห็นนะคะ คือคำว่าจองด่วนนะคะ จอง ขาย สั่ง แล้วก็ซื้ออะไรพวกนี้ค่ะ เป็นคำเขาเรียกว่า buying keyword นะคะ พอเราโพสต์คำพวกนี้ลงไป ระบบของ Facebook จะมองว่าเราขายสินค้าทันทีนะคะ เขาก็จะโยนโพสต์ของเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Marketplace นะคะ วิธีที่2นะคะ ก็คือการที่เราโพสต์เข้าไปโดยระบุกลุ่มใน Facebook เลยค่ะ ว่าเราต้องการจะโพสต์ขายสินค้าของเราในกลุ่มไหน วิธีการไม่ยากนะคะ กลุ่มที่เราจะโพสต์ได้นะคะ เราจะใช้ keyword สำคัญในการค้นหาค่ะ ถ้าใครอยากรู้ไปดูกันต่อเลยค่ะ keyword ที่ป้ากำลังจะพูดถึงนี้นะคะ เป็น keyword ที่คนชอบเข้าไปค้นหากันค่ะ บางครั้งมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากเลย แต่เราก็มองผ่านไปโดยที่คิดไม่ถึงนะคะ บังเอิญว่าป้ากำลังจะหาแนวทาง ช่วยเหลือกับเพื่อนนะคะ ที่เขาแบบว่าไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วอยากจะขายอาหาร ขายขนม ขายกาแฟ แต่มันทำยากเหลือเกินนะคะ ตลาดบางที่มันเงียบเหงาเหลือเกินนะคะ จะทำอย่างไรนะคะ เราจะไปหา กลุ่มนี้ได้จาก ตรงเครื่องหมายแว่นขยายนะคะ หรือ Search ของ Facebook นั่นเองนะคะ โดยที่ ไอเดียนะคะของป้านะคะ ให้พิมพ์คำว่ารวมของอร่อย นะคะ พอพิมพ์คำนี้นะมันจะขึ้นยาวเลยค่ะ รวมของอร่อยนู่นนี่นั่นที่นั่นที่นี่นะคะ เราอยู่จังหวัดอะไร เช่นอยู่จังหวัดน่าน เราก็เขียนว่ารวมของอร่อย น่าน นะคะ หรืออำเภออะไรก็ว่าไปเนาะ หรือว่าอย่างป้าอยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีใช่ไหมคะ ป้าก็อาจจะพิมพ์คำว่า รวมของอร่อยบางบัวทองนะคะ ป้าได้อัดคลิปหน้าจอที่ป้าลองเสิร์ชดูนะคะ มาให้แล้วนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ รวมของอร่อยบางบัวทอง รวมของอร่อยบางใหญ่ รวมของอร่อยนนทบุรี รวมของอร่อยหัวหมาก บางกะปิ ลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมีเยอะมากนะคะ แล้วเราก็เข้าไปขอร่วมกลุ่มนะคะ หรือคำว่า Join Group นะคะ ซึ่งป้าก็ทดลองขอร่วมกลุ่ม ให้ดูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูในคลิปกันได้เลยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ป้าก็ได้กดเข้ากลุ่มชื่อรวมของกินอร่อยบางบัวทองนะคะ แล้วก็กดปุ่มขอเข้าร่วมกลุ่มค่ะ หรือคำว่า Join Group นะ ถ้าดูตอนนี้นะคะ กลุ่มนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ 28,000 คนนะคะ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วเราก็ลองลงมาดูเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ มาดูรายละเอียดของกลุ่มกันว่าเขาโพสต์อะไรกันบ้าง เนี่ยค่ะ ก็ ดูเขาถ่ายคลิปเป็นวิดีโอมันทำให้ดูน่าทานนะคะ ก็มีแบบมีควันฉุยๆออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อย่างคนนี้รับออเดอร์วันที่เท่าไหร่นะคะ ขนมชื่ออะไร ราคาเท่าไหร่ มีรสอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ รับ จัดส่งยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นรายละเอียด การสั่งขั้นต่ำกี่ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้เป็นรายละเอียดที่จำเป็นในการขายนะคะ ก็ลองลอกหรือว่าคัดลอกจากอันเนี้ยมาเป็นต้นฉบับในการที่เราจะเอามาแก้ไข เป็นโพสต์ของเรานะ แต่อย่าไปก๊อปเข้ามาเป๊ะๆนะคะ อันนี้ขายเห็ดโคนเลยนะคะเนี่ย โลนึงก็550เนี่ย <laughs> นะคะ เนี่ยของกินเนาะมีทาโกะร้อนๆอย่างนั้นนะคะ ขนมเค้กคุณตา คือมันหลากหลายมากเลยค่ะ จากที่ป้าอยู่ในกลุ่มหลายๆกลุ่มนะคะ แต่ละจังหวัดก็รูปแบบแตกต่างกันนะคะ อย่างเจ้านี้เห็นไหมคะ เนื้อปูแกะสดๆใหม่ๆทุกวันนะคะ ขายเป็นยกเป็นกิโลนะคะ แล้วเราก็เอาไป เขาเรียกอะไรนะ ไปใส่กล่องจัดเซตจัดอะไรได้นะคะ มาล่าก็มีอะไรก็มีเนี่ยค่ะ ให้ลองเลื่อนดูค่ะว่าในกลุ่มของ เรานะคะ มีอะไรบ้าง ใครโพสต์อะไร สินค้าตัวไหนที่ใกล้เคียงกับเรานะคะ เราก็อาจจะติดตามเขาดูว่าอย่างเคสนี้นะคะ สมมติเราอยากทำตัวนี้เนาะ เราก็พยายามไปเสิร์ชดูว่าคนคนนี้เขาไปโพสต์อยู่ในกลุ่มนะเยอะมากมายอย่างไรบ้าง ได้รับการตอบรับอย่างไรบ้าง ตามที่ป้าได้พูดไว้ในคลิปช่วงแรกๆให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้สุดท้ายเลยนะ ก่อนที่จะ เข้าไปในกลุ่มหรือไปโพสต์ต่างๆนะคะ เราก็ต้องมาอ่านกติกาก่อนค่ะ เขาบางกลุ่มนะคะ แอดมินเขาก็จะกำหนดคำถามให้เราเลือกกฎ 1 เพื่อที่ว่าให้เราทราบรายละเอียดกฎกติกามารยาท 2 คือเช็คว่าเราไม่ใช่บอทนะคะ เนี่ยค่ะป้าก็จะกดเข้าขอเข้ากลุ่มนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะบอกว่าอนุมัติแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ที่แต่ละกลุ่มนะ บางกลุ่มเขาก็ต้องมีแอดมินที่มาเป็นคนกดอนุมัติให้เราเอง แต่บางกลุ่มไม่จำเป็นนะคะ เขา ตั้งระบบอัตโนมัติไว้ เขาก็จะอนุมัติให้เราทันทีเลยนะคะ อยากจะให้ลองเข้าไปดูนะคะ กลุ่มมีเยอะมากนะคะ ลองดูลองเข้าไปศึกษาดูก่อนนะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับที่แอดมินเขาฝากไว้ว่าควรจะมีอะไรบ้าง เขาก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ให้เนาะ เนี่ยค่ะ ลองดูกันนะคะทุกคน เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลยนะคะ ใครที่ใช้ Facebook แชทอย่างเดียว โพสต์อย่างเดียว คุยอย่างเดียวนะคะ ให้ใช้ช่องทางของกลุ่มให้เป็นประโยชน์นะคะ ลองทำกันดูค่ะ ป้าคิดว่ามันไม่น่าจะยากจนเกินไปนะคะ แต่ก่อนที่จะโพสต์ขายอะไรอย่าลืมนะที่ป้าเน้นนะคะ ก็คือให้อ่านกติกาของเจ้าของกลุ่มเขาก่อนนะคะ บางกลุ่มเขาอาจจะบอกว่าถ้าผู้ขายนะคะ ควรจะลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนไหม หรือเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรเราก็ไปศึกษากลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะ โดยที่ให้พิจารณา1นะคะ อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับเรามากๆเลย เพราะจะได้ลดต้นทุนเรื่องการจัดส่งออกไปนะคะ กับ2นะคะจำนวนคนในกลุ่มค่ะ มากก็ไม่ได้ว่าจะซื้อขายกันเยอะนะ ให้ดูแบบนี้นะคะ ไล่ดูนะคะ แต่ละโพสต์ แล้วก็ดูว่าเขามีการ ตอบคำถามหรือว่ามีคนมาเม้นถามอะไรมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่มันก็มีอีกแบบนึงนะ บางผู้ขายนะคะ เขาจะบอกว่าให้แอดไลน์ทักมานะคะ หรือ inbox ทักมานะคะ เราอาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ใต้โพสต์ขายข้อของผู้ขายคนนั้นนะ เราจะกลายเป็นว่า เฮ้ย คนนี้ขายไม่ได้แน่เลยอะไรเงี้ย ซึ่งจริงเขาอาจจะขายได้ก็ได้นะคะ เอาล่ะ วิธีการของเรานะคะ ก็คือนะ ให้สมมติว่าเราสนใจลักษณะ เฮ้ย สินค้าเดียวกับเราเลย ทำยังไงนะคะ เราก็ค้นชื่อผู้ขายคนนี้ในกลุ่มได้นะคะ หรือจะเลื่อนดูก็ได้ค่ะว่าเขาโพสต์บ่อยแค่ไหน เขามีการ ถ้าเขาโพสต์บ่อยแสดงว่าเขาต้องขายได้บ้างแหละเนาะ <laughs> นะคะ อันนี้คือการวิเคราะห์นะคะ ก่อนที่เราจะทำการโพสต์ลงไปนะคะ ไม่นั้นบางคนนะโพสต์ไป โอ้ ขายไม่ได้เลย อาจจะถอยซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การโพสต์บ่อยๆ แต่ไม่ควรบ่อยจนเกินไป นะคะ อันนี้สำคัญนะคะ บ่อยมากนะคะ บางทีเจ้าของกลุ่มเขาก็จะลบเราออกจากกลุ่มได้ค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการโพสต์คุณโพสต์มั่วไปแล้ว คุณโพสต์บ่อยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้อ่านด้วยนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ สำหรับเรื่อง Facebook กลุ่มวันนี้หวังว่าคงจะกระตุ้น ความรู้สึกท้อแท้เบื่อหน่ายว่าเฮ้ยทำยังไงโพสต์ยังไงก็ออเดอร์น้อยมากเลย ขายไม่ได้เลย อยู่ในหมู่บ้านก็ขายแต่ในหมู่บ้านขายไม่ได้เลยทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่องทางนี้ก็เป็นช่องทางที่ดีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน เอาละค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าคลิปของป้าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ